ตามขณะอยู่กลางอากาศมันก็จะอยู่ที่ทางเดิมตลอด
อ่า
ไอ้นั่นตายแล้วนะตัวธรรมดาที่วางกับดักเอาหินต่อแล้วก็ได้แล้วนึง
เยี่ยม
ปาล์มแม่งเอาจริงแหละเล่นจริงจัง
วางกับดักตรงกลางก่อนก็ได้
ตรงนี้ถูกไหมวะถูกแล้วนะตรงนี้เนาะ
เออตรงนั้น วางช้าเดี๋ยวโดนชน
ไอ้สัส
ผมกำลังจะเตือน
ไอ้สัส
มันมีในเกม
เต็มเต็มเลย
มีกันอยู่ไม่รู้แต่ละคนอยู่
โอ้ยมันร้องอ่ะ
รู้ธรรมดา
ไม่หรอกเมื่อกี้พี่ลืมเก็บอาวุธพี่กี้ จากนี้ว่างๆต้องจับโลแล้ว ชอบท่ากระโดดท่ากระโดดมันเนี่ยมันเจ๋งดี
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ถ้ากระโดดมันเล่น multiplayer อาจจะเหนื่อยนิดนึงถ้า landing ไม่ถูกมันไม่ทำให้มอนไม่ค่อยล้มบ่อยมันจะเหนื่อย
ใช่
หลักๆก็คือเล็งส่วนที่เป็นหัวเพราะว่าถ้าเป็น blunt damage blunt แรงสุดก็คือหัวอยู่แล้วทุกตัวละคร ไอ้ทุกมอนไม่ใช่ทุกตัวละคร
อ่าฮะ
ที่หายโอ้ลืมไป เอ้ย เหี้ยกูก็ลืมว่ากูก็ มีใส่ไอ้นั่นอยู่ล็อกสเตดี้
เหี้ย
โอ้ย
กูว่าแล้ว
ตาเหลืองแล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเจ็บมาเลย ไม่นึกว่าจะอยู่นอกระยะ
โอ้ยแม่งเอ้ยโดนกลางอากาศ
โดนดิรัศมี hitbox แม่งเป็นวงกว้าง
โคตรกว้างอ่ะ
กว้างเลย นี่รู้สึกยังแคบกว่าตอน Portable Third ด้วยซ้ำมั้งเลเซอร์ เพราะเลเซอร์มันถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะมีเสียงคำรามด้วยไม่ใช่มีแค่ลมอย่างเดียว
โอ้
<laughs> มาดูดอนเทม
<laughs>
หน้าเหมือนเอเซนโอ หรือริวโอนะ